สวัสดีครับทุกคนครูต้นนะครับ วันนี้เรามา เอ่อ ในหนึ่งวันครูดนตรีทำอะไรบ้างนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เวลา เก้าโมงเช้าแล้วนะครับ ผมก็ตื่นตอนเช้าอาบน้ำกินข้าว ดูแลลูกแล้วก็ ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สี่ กุมภานะครับ วันนี้วันจันทร์กับวันศุกร์เนี่ยผมเป็นอาจารย์พิเศษที่ โรงเรียนกำเนิดวิทย์นะครับ สอนวิชาดนตรีเป็น class teacher ก็คือสอนรวมทั้งคลาสเลยเนี่ยนะครับ อ่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียนวิชาดนตรีของผมนะครับ นะครับ ก็ อาทิตย์หน้าจะเป็นสอบภาคทฤษฎี แต่อาทิตย์เนี้ยวันเนี้ยเป็นการเรียนครั้งสุดท้ายแล้วก็สอบ การนำเสนองานโปรเจกต์วิชาดนตรีนะครับ เอ่อวิชาดนตรีที่สอน ก็ ผมสอนเกี่ยวกับทฤษฎีดนตรี ประวัติดนตรี ดนตรีสมัยนิยม การฟังดนตรี มารยาทในการฟังดนตรี การดูแลรักษาเครื่องดนตรีนะครับ แล้วก็ มีจัดเวิร์กช็อปนะครับ โดยพี่นัทวงเคลียร์นะครับ มาเวิร์กช็อปเกี่ยวกับดนตรีนักเรียนมาคอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับโปรเจกต์ของนักเรียนที่ต้อง จัดโชว์ในในปีนี้นะครับ อ่า วันนี้เราก็จะนำเสนอที่งาน Art Fest ของกำเนิดวิทย์ตอนหนึ่งทุ่มนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นดีนะครับนะครับ นี่ก็เป็น เป็น ส่วนคร่าวๆของวันนี้เอ่อตอนนี้เวลา เก้าโมงสิบนาทีแล้ว ผมยังไม่ถึงโรงเรียนนะครับ นะครับ เพราะว่าเส้นทางที่ขับรถไปจากระยองไป กำเนิดวิทย์ถนนค่อนข้างไม่ค่อยโอเคนะครับ เป็นถนน เลนสวนอะสองเลนสวนกัน แล้วก็ กำลังมีการทำถนน อีกอย่างหนึ่งถนนเส้นนี้อันตราย เพราะว่า เป็นเส้นที่บรรทุกน้ำยางใช่ไหม น้ำยางก็จะหล่น ใส่พื้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้ถนนลื่น ลาดยางก็ลื่นอยู่แล้วใช่ไหม ถ้า โดนน้ำยางเข้าไปเนี่ย ตอนฝนตกเนี่ย โอ้โห คือรถยางไม่ดีเนี่ยหลุดโค้งได้ง่ายเลยนะครับ ถ้าขับ เร็วๆนะครับนะครับ ก็การทำงานของผมใน เจ็ดวันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ วันจันทร์กับวันศุกร์ก่อนสอนกำเนิดวิทย์นะครับ เป็นอาจารย์พิเศษ วันอังคารกับพุธนะครับ สอน ที่โรงเรียนนานาชาติรักบี้นะครับ แล้วก็วันพฤหัสสอนที่ โรงเรียน อ่าสอนที่มหาวิทยาลัยบูรพา แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็สอนที่โรงเรียนของตัวเองนะครับ ทำงานเจ็ดวันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมสอนที่เดียว เพราะว่า ต้องขับรถมาไกลนะ ปกติวันธรรมดาก็จะสอนสองที่ในวันอังคารกับวันพุธ แต่ว่า ช่วงที่ต้องขับรถไกลๆ ผมก็จะไปกลับเนี่ยเป็นไปกลับระยองนี่เป็นร้อยกว่ากิโลเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าถ้าเรากลับมาสอนต่ออีกมันจะเหนื่อยนะครับ มันจะ ค่อนข้างโฟกัสกับนักเรียนไม่ได้ก็จะไม่สอน นะครับ ยกเว้นถ้าเลิกเร็วอย่างวันพุธเลิกเร็วเนี่ยเลิกประมาณเที่ยง ก็จะขับรถกลับมาพักที่บ้านก่อนแล้วค่อยกลับมาสอนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าวันนี้สอนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะนำเสนองานโปรเจกต์อย่างไร วันนี้เด็กๆก็จะเตรียมการแสดงเหมือนจริงในห้อง auditorium นะครับ ก็ห้องประชุมนั่นแหละนะครับ ที่โรงเรียนกำเนิดวิทย์นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม channel ของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็จะได้รู้ว่าเป็นครูดนตรีทำอะไรบ้างวันหนึ่งอ้อไหนๆก็พูดแล้ว เออทำไมผมไม่เป็นอาจารย์พิเศษอะไรเงี้ยครับ เออทำไมผมไม่เป็นอาจารย์ประจำนะครับ จริงๆในความเป็นจริง ผมจริงๆผมผมรักในงานอาจารย์พิเศษนะ แล้วก็รักในงานการเป็นครูนี่แหละ แล้วก็เล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นครูเนี่ยผมชอบเป็นครูพิเศษ เพราะหนึ่งเราไม่ต้องทำประเมินนะครับ มคออ่ะใครเป็นราชการก็จะรู้ มคอไม่ต้องทำ เราได้ทำงานดนตรีจริงๆนะครับ เคยไปฝึกสอนในโรงเรียนแล้วก็ต้องมาอยู่ห้องสมุดด้วยอะนอกจากสอนแล้วอะไรเงี้ยครับก็มาอยู่ห้องสมุดไปจัดหนังสือไป <laughs> ไปส่งวัสดุอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆเวลาว่างของเราอะเราควรจะมีเวลานั่งคิดงานว่าเราจะสอนอะไรนักเรียนใช่ไหมอย่างตอนที่ฝึกสอนที่สาธิตจุฬาเนี่ย เรียน recorder อะเราผมก็ create กับเพื่อนอีกสองคนทำยังไงมันจะน่าสนใจ เรียน recorder วิชาเราตอนสอบเนี่ย เล่นเพลงป๊อปร็อกนะครับ ผมเล่นเป็น band เลย มีกีตาร์เบสกลองเปียโนเนี่ยคีย์บอร์ด แล้วเด็กก็เล่น recorder ในเพลงนั้น ส่วนเด็กที่เหลือเนี่ยที่ที่ต้องสอบเหมือนกันเนี่ย เขาก็จัดเป็นเหมือน art festival อ่ะ ก็เดินเดินแฟชั่น เพราะเขาต้องทำงานร่วมกับ art เขาก็เดินแฟชั่น เด็กอีกกลุ่มหนึ่งก็เล่น recorder กับวงของผมนะครับ เล่นเพลงร่วมสมัยเลยนะครับ แล้วถามว่ามีข้อจำกัดไหม ก็มี เพราะว่าบางทีมัน sharp มัน flat ไง recorder คือเรามีเวลาสอนน้อยอ่ะ เด็กก็เล่น sharp เล่นแฟลตลำบากนะครับ อืม ก็เป่าบางช่วงสิอ่าเป่าบางช่วงนะครับ เป่าทำนองบางช่วง ไปท่อนฮุก ถ้าเล่นไม่ได้ก็ให้คีย์บอร์ดเล่นแทนอย่างเงี้ยฮะอ่านักเรียนก็ได้เรียนการฟังด้วยอ๋อถึงท่อนนี้ฉันเป่า ถึงท่อนนี้ฉันหยุดอย่างเงี้ยฮะผมว่าเราควรจะมีเวลาทำอย่างนั้นนะไม่ใช่เอาเวลาไปจัดหนังสือไปเฝ้ายามไปทำประเมิน เพราะว่าวิชาดนตรีเวลาประเมิน คุณก็ประเมินจากเด็กได้เลย มันเห็นเห็นนี่ สอนดนตรีถ้าเด็กเล่นดนตรีไม่ได้ก็จบแล้วครับ อืม ใช่ไหม เอาง่ายๆเลยครับ อืม เด็กเล่นได้ไหมล่ะ เล่นดีไหม นั่นคือน่าคือนั่นคือน่าจะเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของการเรียนดนตรีแล้วอะการเรียนดนตรีไม่ใช่แบบเล่นอะไรไม่ได้เลย แต่มาบอกได้ว่าอันนี้เสียงโดเรมีคือก็ไม่ make sense ผมคิดว่าไม่ make sense นะ อืม อย่างลูกผมเนี่ย ลูกผมเล่นได้ก่อนที่จะมานั่งอ่านโน้ตได้นะ อืม แต่ตอนนี้เขาอ่านได้แล้วนะ ว่าคนเราต้องพูดได้ก่อนอ่านนะครับ อืมดังนั้นเนี่ยการสอน sound before sign นะครับก็คือเสียงก่อนสัญลักษณ์เป็นเรื่องสำคัญต้องสอนก่อนสอนเรื่องเสียงทำได้แล้วอธิบายเป็นสัญลักษณ์นะครับมันก็จะทำได้ อย่างดีนะครับอืมผมคิดว่า ตอนที่ผมหัดเล่นอ่ะกีตาร์ หรือว่าฟลุตเองก็ตาม ผมต้องเป่าได้ก่อนเสียงอ่ะอืม แล้วก็ โชคดีที่ครูผมก็จบที่ครุศาสตร์จุฬาเหมือนกัน เขาไม่ได้สอนผมอ่านโน้ตก่อนเขาให้ผมร้องโน้ตร้องแล้วก็ให้ผมใช้โน้ตที่ผมเป่าได้แล้วผมก็เป่าอ่ะเสร็จปุ๊บเราค่อยเริ่มมาเรียนทฤษฎีอ๋อโอเคเวลาจะซ้อมส่วนตัวเองอ่ะเราก็ซ้อมจากโน้ตได้อะไรเงี้ยครับหลังๆมา เราก็อ่านโน้ตได้เยอะเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นอืมเหมือนเด็กอ่ะจะต้องพูดเก่งก่อนที่จะอ่านเก่งครับไม่มีเด็กคนไหนอ่านเก่งก่อนพูดเก่ง อ่า นะครับอืมประมาณนั้นต้องฟังเยอะพูดเยอะแล้วก็ค่อยไปอ่านนะอันนี้หลักการง่ายๆการเรียนดนตรีกันนะครับอืม ซึ่งผมก็เน้นให้ครูที่โรงเรียนดนตรีของผมมาสอน sound before sign ไม่ใช่ไม่อ่านโน้ตนะอ่านแต่ว่าเด็กควรจะทำได้ก่อนแล้วเราจึงอธิบายว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับโอเคงั้น เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับว่าถึงโรงเรียนแล้วเป็นยังไงถ้ามีเวลาก็ นั่งรถไปก็ค่อยๆฟังไปนะครับเพราะว่าคลิปอาจจะค่อนข้างยาวสักยี่สิบนาทีเลยแล้วก็มีเสียงน้อยบ้างนะเพราะว่าถนนมันมันแย่อะไรเงี้ยนะครับอืมนะครับรถเราก็ช่วงล่างเป็นรถกระบะนะมันก็ มันก็ นั่นแหละมันก็สะเทือนนะครับอืมโอเค แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูครับว่าสอนอะไรบ้างครับสวัสดีครับ อ่าเราก็กำลังจะถึงแล้วครับโรงเรียนกำเนิดวิทย์ ข้างหน้าทางเข้าโรงเรียนก็เห็นไหมครับจะมีปั๊มปตทที่ สวยๆนะครับปั๊มปตทวังจันทร์นะครับ นะครับผมจะแวะซื้ออะไรก่อน อ่าเนี่ยครับวังจันทร์วัลเล่เห็นไหมครับกลมๆนั้นน่ะ มันคือสัญลักษณ์ของอะตอมอะไรสักอย่างครับ นะครับอันนี้คือทางเข้าผมกำลังจะเลี้ยวเข้าแล้วฮะ นะครับซื้อของเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับ วังจันทร์วัลลี่นะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าตรงนี้แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆทางเข้าก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะอ่าทุกคนดู เป็น ทุกคนลอง search ว่าสวนละไมนะเออ ตอนมาครั้งแรกก็เออสวยดีเป็นโรงเรียนอยู่ท่ามกลางภูเขา นะครับ ก็คล้ายๆโรงเรียนนานาชาติทางเข้าก็คือแบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามดีนะครับ อ่าเมื่อมาถึงวงเวียนที่เป็นสถานีตำรวจวังจันทร์ถ้าเลี้ยวขวานะครับไปทางเนี้ย นะครับไปสวนละไมครับ แต่เราจะตรงเข้าไปเห็นไหมครับ วังจันทร์วัลลี่ครับ นะครับ ก็จะจุดสังเกตคือสถานีตำรวจ วังจันทร์นะครับ ถนนก็ได้รับการดูแลรักษาอย่างดีเลยนะนะครับ ซิ่งได้ครับ แต่ว่าเจอหลังเต่าแน่นอนครับ <laughs> อะไรอย่างนั้นนะครับ ขับเข้าไปทุกคนดู ก็จะเจอป้อมยามป้อมแรกก่อนนะครับ เราก็ต้องแจ้งว่าเรามาทำอะไรก่อนนะครับ ที่ตรงนี้ ผมจะเก็บกล้องแป๊บหนึ่งฮะ ผมผ่านป้อมยามป้อมแรกแล้วครับ ก็จะขับเข้ามา อ่า เห็นไหมสวยไหมทุกคน อืม จะมีที่รอรถบัสด้วยนะ แต่ผมอะไม่เคยเห็นที่รอรถบัสเลย ไม่เคยเห็นรถบัสเลยนะครับ ในนี้เนาะ โรงเรียนกำเนิดวิทย์เนี่ยเป็นโรงเรียนของปตทนะ เอ่อ คิดว่าน่าจะสร้างถวายสมเด็จพระเทพนะครับ ประมาณนั้น ตอนทางที่เราขับเข้ามาทุกคนดู ใครชอบธรรมชาติมาเป็นครูที่นี่ก็น่าจะดีนะครับ ธรรมชาติแน่ครับ งูเงอเสือเสือน่าจะมี <laughs> สวยเนาะ เห็นไหม สวยไหมนะครับ เจอบัสสต็อปสองที่แล้วนะ หน้าสถาบันวิทยาสิริเมธีนะครับ ก็จะมีรูปสมเด็จพระเทพอยู่นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ เข้าทางนี้ แต่เราไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ เราไม่ได้อยู่ตรงนี้ อืม โรงเรียนกำเนิดวิทย์ก็จะมีส่วนของมัธยมปลาย แล้วก็ปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ อืม เด็กที่นี่ประมาณร้อยละห้าสิบเรียนต่อต่างประเทศนะครับ ได้ทุนสอบได้ทุนอีกร้อยละห้าสิบก็เรียนต่อมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศนะครับ ก็สอบติดทุกคนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโรงเรียนนะครับ เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ควรเตรียมตัวมาตั้งแต่ป หก มหนึ่งเลยนะครับ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ต้องได้ทุนเด็กทุกคนได้ทุนการศึกษานะครับ นะครับ เรียนฟรีว่างั้นเถอะ ถ้าสอบได้นะ อืม นะครับ เรา เราจะเลี้ยวเข้าโรงเรียนละ ทุกคนดูป้ายโรงเรียนนิดนึงนะครับ ฟรึบฟรึบฟรึบ เลี้ยวขวาเข้าโรงเรียน ตรงนั้นเป็นหอพักนะ ตรงนี้คือส่วนของโรงเรียนนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเก็บกล้องก่อน เพราะมันมีป้อมยามอ่ะ อันนี้เป็นบริเวณหน้าโรงเรียนนะครับ ทุกคนเห็นชื่อป้ายครับ โรงเรียนกำเนิดวิทย์เนี่ยครับ ผมจะเลี้ยวขวาไปเข้าที่จอดรถข้างล่าง ซึ่ง exclusive มาก ปกติคนอื่นจะต้องไปจอดที่ลานจอดรถนะ นะครับ ผมจะลงไปจอดตรงเนี้ย ตอนนี้ผมก็เข้ามาในหอประชุมแล้วนะครับ นักเรียนก็กำลังเตรียมการแสดงกันอยู่นะครับ เห็นไหมทุกคน ก็เรากำลังจะ run through นะครับ ปิดไฟมืดแล้ว เวทีอยู่ข้างหน้า
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
นะครับเรากำลังจะ run through แล้วครับ เพื่อซ้อม
โอเคทุกคนฟังคิวนะ
นำเสนอตอนเย็นนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ สอนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสอบกันนะครับ ที่มี ข้างหน้าอยู่คือ auditorium นะครับ นี่คือสิ่งที่ผม เนี่ยโรงเรียนที่ผมสอนอยู่นะฮะ นี่ผมพักอยู่ครับ เดี๋ยวรอสอบประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ มี Art Festival นะครับ ก็จะมีการแสดงช่วงห้าหกโมงแล้วก็สอบ โปรเจกต์ดนตรี เราได้ยินเสียงเนาะ นักเรียนก็เล่นกันเล่นๆอยู่ครับ ชีวิตอกเพลงอกหักบอดี้สแลม โอเค นะ เราเดี๋ยว ไปดูบรรยากาศการสอบกันครับ เดี๋ยวผมจะไปปั่นจักรยานเล่นก่อนนะครับ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วครับ ผมจะกินข้าวก่อนที่จะไป ไปสอบนักเรียนนะครับ วันนี้ก็ คุณครูซื้อข้าวมาให้ผมเป็นข้าวไข่ข้นนะครับ แล้วก็ ไก่ย่างนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เดี๋ยวทานข้าวแล้วเดี๋ยวก็จะไปเตรียม sound check นักเรียนตอนห้าโมงครึ่งนะครับ
Breaking into your heart like that. Cool shades stunning, yeah. Oh, I know you my hot like summer, yeah. Making you sweat like that. Down. Oh, when I look in the mirror, I got your heart to you.
อ้าว สวัสดีครับทุกคน ก็คอนเสิร์ตก็จบลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังขับรถกลับ ทางก็ค่อนข้างมืดทีเดียวครับ สวัสดีครับทุกคน ผมก็ถึงตัวเมืองระยองแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเกือบเกือบสี่ทุ่มแล้ว ฝนก็ตกดูนะ นะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานในการ ออกไปสอน เพราะว่าเด็กมีสอบตอนทุ่มหนึ่ง เราก็ต้องอยู่นะครับ อืม ก็ไม่ได้มีได้เงินอะไรเพิ่ม แต่ว่าก็เป็นหน้าที่เนาะ เพราะว่าสอนแล้วสี่ชั่วโมง การนำเสนอผลงานครูก็ต้องอยู่ช่วยตรวจนะครับ ก็เป็น hard day อีกวันหนึ่งนะครับ ก็ขับรถรวมแล้ววันนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อย สี่สิบกิโลได้อะไรเงี้ยครับนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้เหนื่อยใช้ได้ครับ แล้วก็ เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วพรุ่งนี้วันเสาร์จะมีสอนต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายทำไปเรื่อยๆนะ การเป็นครูดนตรีก็ มีหน้าที่ ที่ต้องทำนะครับ มีหน้าที่ที่ต้องทำแล้วก็มีหน้าที่ที่ต้องคิดเยอะเหมือนกัน วันนี้ก็ช่วย นักเรียนในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับ ในการที่จะเล่นคอนเสิร์ต การฟัง sound ต่างๆนะครับ คือเชื่อไหมว่าเล่นเด็กเล่นกันมาตั้งนานบางทีแบบ ไม่จูนสายเลยอย่างเงี้ยก็มีนะครับ แล้วก็บางเพลงเนี่ยโอ้โหซ้อมกันมาตั้งนานคือแบบ คือมันต้องจูน E flat อะ เออแต่ว่ากีตาร์เขาปรับปรับ fret แล้วไง นะครับเขาปรับเขาถอยไปไปช่องนึงเล่นเลย แล้วเขาก็ไม่จูนใช่ไหมเพราะว่ามาจูนเพลงเดียวมันก็ ไม่โอเค พอดีที่โรงเรียนมีเบสสองตัวพอดี ผมก็เลยจูนตัวหนึ่งเป็น E flat ให้แล้วก็ถึงเวลาก็สลับเบสเอานะครับ มันก็ practical กว่าที่จะมานั่งจูน จูนเนาะเพราะว่ามันยากแล้วเบสก็มีปัญหาตรงที่สายเก่ามาก จูนไม่ค่อยได้ด้วย นะครับ อืม ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีสายขาดสายขาดทำยังไง <laughs> นี่ ระดับครูต้นสักอย่างครับ เตรียมทุกอย่างไปครับ ทั้งสายเบสสายกีตาร์นะครับ แม้แต่ยางสนไวโอลินก็ยังเตรียมนะครับ ก็เปลี่ยนให้เลย ผมเปลี่ยนให้เลยครับ ตรงนั้นเลยครับ นักเรียนทำสายขาดนะครับ ประมาณนั้น ก็เป็นครูก็ไม่ง่ายนะครับ คุณต้องฟังเป็นด้วยครับ ฟังทุกอย่างเป็น เพลงที่นักเรียนเล่นทุกเพลงเราก็ต้องศึกษาไปอย่างดีว่า เพลงเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อที่เราจะได้ช่วยเขาได้อย่างเต็มที่นะนะครับ แล้วเพลงที่นักเรียนเล่นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมเล่นได้นะครับ อืม ผมหัดนะครับ แล้วก็ถ้ามีมือกีตาร์ป่วยผมขึ้นขึ้นเล่นแทนได้เกือบทั้งหมดนะครับ เกือบเกือบทั้งหมดนะครับ อืม ถ้าไม่ได้บางเพลงก็กดเปิดคอร์ด แล้วก็สามารถเล่นไปด้วยได้ คือตอนตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ที่ครูดนตรีควรทำได้อะไรเงี้ย ครูสอนดนตรีอะนะนะครับ อืม เราต้องมีการศึกษาเพลงไปล่วงหน้า แล้วก็สอนนะครับ อืม นอกจากสอนแล้วเราต้องฟังได้ด้วย แล้วบอกทุกเครื่องว่าเล่นได้ด้วยยังไงนะครับ อืม นะครับ โอเค ก็ใกล้จะถึงบ้านผมแล้วนะครับ ข้ามสะพานไปละ แล้วก็สะพานข้ามแม่น้ำระยอง หรือเปล่า หรือชลประทานสักอย่างนี่แหละ เราก็จะถึงบ้านผมแล้วนะครับ อืม ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ One Day with ครูต้นนะครับ สำหรับการเป็นอาจารย์พิเศษที่โรงเรียนกำเนิดวิทย์ ก็มันก็เหนื่อยแต่ก็สนุกดีนะครับ แล้วก็อยากจะทำงานนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเขายังจ้างอยู่นะ เพราะเขาจ้างแบบเทอมต่อเทอมอ่ะ เขาไม่ได้มีสัญญาอะไรขนาดนั้นนะครับ อืม ดังนั้นเนี่ย คือไม่แน่เทอมหน้า ผมก็อาจจะไม่เจอนะ สอนมารุ่นนี้รุ่นที่สองแล้วครับ นี่ก็ดีใจที่ได้สอนทุกๆคนนะครับ แล้วก็ แล้วก็เด็กทุกคนก็ inspire ผม แล้วก็ผมสอนเขา เขาก็สอนผมนะครับ ในหลายๆเรื่องนะครับ ก็อายุผมก็เยอะแล้วนะครับ นะครับ แต่ก็ยังมีเรื่องให้เรียนรู้ เพราะว่าวิชาดนตรีเป็นเรื่องที่สามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะ ยิ่งเรื่องการสอนเนี่ย แม้ว่าฝีมือเราจะถดถอยบ้าง แต่ว่าเรื่องการสอนของเราเนี่ย ยังคงพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีวันหยุดเด็ดขาดเลยครับ ผมก็จะอัปเดตตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ให้ตัวเองเอานะครับ ความรู้ให้มันเป็นปัจจุบันเสมอๆนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับที่ติดตามวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็นักเรียนกำเนิดวิทย์ที่มาดูก็อย่าลืมกดไลค์ Channel ครูด้วยนะ ครูจะได้ เราจะได้เจอกันเวลาที่นักเรียนจบไปแล้วไปเป็นหมอไปเป็นวิศวะไปเป็นสิ่งที่นักเรียนอยากเป็นก็ขอให้นักเรียนสมหวังในแบบที่นักเรียนอยากเป็นแล้วกันนะครับ <laughs> ดนตรีก็เป็นโมเมนต์หนึ่งในชีวิตที่น่าจดจำวันหนึ่งเรามองกลับมาเราก็จะมีความสุขกับดนตรีนะครับ อ้าว นักเรียนขอบคุณ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนครับ